เลย นะเส้นเลือดแตกยานี้เขาเรียกเคมีตัวนี้สามารถช่วยมนุษย์ได้แต่ว่ากินแล้วจะหายมาแต่ป้องกันชีวิตรอด จำไว้ นะ
สาธุอาจารย์จะให้โชคนะครับ
ผมว่าญาติแต่มันกลับนะตัววังหนึ่งนี่ จอสอจอหอ ไม่จอสอจอหอจอก็คือ7สอก็คืออะไรเนี่ยง่ายๆมี2มี3มี4นี่ล่ะจอเนี่ยตายตัว ซ้ำนี่บ่ได้บ่
เจ็ดตายตัว
ตัวนี้นี่เข้าใจไหมหางตัวนี้มันจะขึ้นหรือลงผมระบบเหมือนวันนั้นผมรู้61แต่ผมจะพูดเต็มปากไม่ได้ผมมาอ้าง51ทางนู้นที่ไปที่ว่าเจ้าที่ก็ได้อะไร51บ่ ที่ว่าเจ้าที่ภูมินะภูมิที่วันนั้นได้อะไร
อ่า
51พอดีผมมานั่งอยู่นี่ไม่รู้เลขทางนู้นมาเห็น51แต่ผมได้ปล่อยไปแล้ว61แต่ผมจะพูดเกินก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนี้นะ อันนี้ฟังให้ดีจอสอจอสอตัวไม่ต้องกลับ
จอสอตัวไม่ต้องกลับ
แต่ว่าจับยังไงก็จับเอานะถ้าจะให้โดดมันดังเกินไปก็ลำบากเข้าใจมาให้เป็นปริศนาหน่อย
อืม
จอสอหู้บอ นี่นะโตหมาเนี่ยด็อกเนี่ยคือหมาหน่อยคือเจ้าไหลที่อยู่นาสอสิตามหลัง
74
เสียงดังฟังชัดไหม พูดเต็มปากนะ <laughs> ปูเพิ่นให้เป็นปริศนาก่อนแล้วก็มือหลังก็จังอโลมาอีกก็ได้บ่มามีหยังศึกษาได้
เออครับ โอเคครับวันนี้ก็รบกวนเวลาอาจารย์
ไม่รบกวนก็ไม่ได้เป็นบุญของเราเรามาคุยกัน
ครับ
หาความรู้หาทางออกแต่สู้นี่สมบูรณ์เด้อนี่วาสนาสิเป็นผู้นำเด้อนี่ สิเป็นผู้ใหญ่ หรือสิเป็นอบตมันเป็นก็เป็นได้แต่ว่าค่ะแต่เจ้าเนี่ยยังอภัพสมบูรณ์ร่าง32อย่างไม่ขาด1ดิน2น้ำ3ลม4ไฟธาตุ4ขันธ์5ดินน้ำลมไฟสัตว์โลกมนุษย์ครบแล้ว32อย่าง เนื้อหนังมังสาโลมานะขาทันตาตายโจและมังสังวรกายเราครบทุกอย่างแต่ว่าตัวนั้นยังมีตัวขัดเขาเรียกอยู่กับบักหำเด้อ หลังถ้ามีอะไรก็สนทนาได้ไม่ต้องเกรงใจแล้วมาที่นี้แล้วก็ ผมมีอะไรผมพูดไปตามเนื้อผ้าหมู่พวกท่านมาพิสูจน์เลยเรื่องเล่ห์เหลี่ยมมีไหมเรื่องปัญญามีผมนั่งอยู่นี้ผมจะลงไปนรกหรือผมต้องการสวรรค์ไม่ใช่ต้องการนรกสวรรค์นี่คือนู้นเบื้องข้างหน้าเรานี่ผ่านไปบุญกุศลที่เราทำนี้ไม่หนีไปไหนหรอกเมื่อผมคุยอยู่นี้ทำไมพวกท่านมาก็มาสดับรับฟังอยากรู้อยากเห็นมาพิสูจน์ด้วยนะไม่ใช่มาเฉยๆมาสนุกเห็นว่าอย่างนี้ตัวนี้เป็นอ่อนน้อมถ่อมตนก็เราขอบูชาร่างของตัวเราสังขารตัวเราเมื่อเราเป็นทุกข์เนี้ยขนาดผมที่ป่วยเดินไม่ได้ทำไมอ่ะคนอื่นเขาลุกไม่ได้แต่ผมมานั่งทั้งวันทั้งคืนเจ็บไม่รู้แต่เวลานั่งไม่เจ็บเวลาลุกขึ้นหน้ามืดตามัวเลยนะนี่คือการเจ็บ
ครับ
ไม่แค่ไม่ทรมานทรมานและคนที่เขามาทรมานขนาดไหนนี่ผมเปรียบเทียบเลยนะเปรียบเทียบสังขารวิญญาณแต่ว่าผมรักษาคนน้ำส้มขนมไข่
อืม
เนี่ยแกถึง40 ปีแล้วยามีเท่านี้เป็นโรคอะไรผมไม่เกี่ยว แต่อย่าลืมนะที่บอกยาไว้มะนาว3 ลูกเม็ดข้าวสาร7 เม็ดป้องกันชีวิตอย่าประมาทถ้าโดนของแต่ใครจะรู้เดี๋ยวนี้ชลบุรีกำลังระบาดในยาสั่งนะ
ดื่มเองก็ได้นะ
นี่ป้องกันตัวเราถ้าเราผิดปกติแต่กินแล้วไม่ตายถ้าเราการเงินทองเป็นอย่างก็เขาค้าขายพอดีแล้ว
ก็จะเข้าเต็มๆกับเข้าทีละ5 บาทอะไรอย่างนี้
มันได้ก็ได้แค่นี้มันใจมันเปลี่ยนเองแต่ที่ลาภมันมีแล้วแต่จะเอาเต็มไม่ได้เขาเรียกขัดลาภแต่ไม่ดีไม่ได้พับกับแฟนนะตัวนี้มันชอบขับลาภแต่ว่าตำแหน่งมักจะได้ดีเพราะว่าปีจอขั้นเจ้าตามหลักขั้นเป็นผู้ใช้กับบ่ได้สิเป็นผู้ใหญ่ได้ต่อจิบพอต่อไปดิ มีบริวารเขาจะสนับสนุน สมัครบ่พอได้ก็มันสิได้มันเกี่ยวกับบุญวาสนาอดีตชาติ นี่คันเป็นผู้ชายนี่ก็ไปใหญ่เติบเลยนี่ แต่เป็นผู้หญิงก็ได้ทำงานมีผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยผู้ซอยกันแล้วแต่อนาคตมักจะมียศถาบรรดาศักดิ์เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่หรอ
37 ย่าง 38
38ตรงแล้วปีหน้ากันสมัครอบตก็ลงไปเด้อบ่ทำคุณบ่เล่นก็สั่งให้เจ้าสัตว์โลด กล้าฟันธง
พี่นากับเขาเปิดรับสมัครพอดีตอน
ก็พอดีเดี๋ยวอบตมันสิหมดวาระแล้วนะ และดวงมีแต่อาจารย์ไปแต่งนู้นแต่งนี้ก็แต่งแต่โรคไม่ออกมันจะหายได้ยังไงต้องเอาตัวจริงออกถึงจะหายพอดีผมนั่งกับ เจ้าคณะตำบลท่านไม่ได้เป็นไรนะเดี๋ยวก็ดูว่าผีพาผีแพนเดี๋ยวกับ ผีนั่นมันแต่งเท่าใด 2-3 หมื่นมันก็บ่เศร้าผมนั่งดู พระครู ท่านเป็นนิ้วอยู่ข้างหลังใช่โอ้ทำไมอาจารย์พูดกับหมอเลยหมอบอกว่าเป็นนิ้วสิเอาออกขึ้นมาแล้วโรคตัวนี้บ่เอานิ้วตัวนี้ออกมันสิเศร้าได้ยังไงล่ะ
อืม
ท่านก็ยอมรับจนนับถือทางนี้ทุกวันเลย
ครับ
คือมันเห็นอย่างนั้นเราพูดตามเนื้อผ้าไป นะท่านกองเฮ็ดกองเฮ็ดบ่ยากก็ไปเฮ็ดแล้วก็มันก็เศร้าอีหลีแต่โรคประจำตัวมันจะหยุดได้ยังไง คือเจ้าเป็นมะเร็งแล้วบ่หายามะเร็งมาใส่มันสิเศร้าได้บ่ผู้นั้นเฮ็ดมันเฮ็ดได้อยู่แต่มันก็โรคบ่ได้หาย เนี่ยต้องเอาความเป็นจริงใส่กันนะ ผมก็ปฏิบัติบ่แม่นว่าปฏิบัติมาเพื่อว่าหลอกมนุษย์ไม่ได้เรียกใครทั้งสิ้นเขามาศรัทธาเองนะบอกตรงๆเลยให้เองรวยสักทีเถอะ
ปริศนา
หลวงปู่บอกว่ายังไงพวกเองมาผมก็ไม่รู้หวยถูกหรือไม่ถูกผมมาดูในบัญชีหวยบันทึกในสหนี่มัน45 46ไม่ต้องกลับนี่ผมจำได้แต่คำ
คืออาจารย์แกไม่เคยบอกหวยเด้อ อย่าไปว่าหวยว่าเบอร์
ไม่อย่าไปบอกว่าอาจารย์นี่ช่วยคน คนป่วยคนเจ็บโรคอะไรเขาจะนั่งดูเลยเรื่องเองจะมีผัวกี่คนแต่เองไม่มีมีเดียวรักเดียวแต่แฟนเองให้ระวังเพราะว่าเองเขามีครูสังวานเขาให้ของดีมาถ้ากินเหล้ามันจะกระดาษเพศเปลี่ยนทันทีเลยแต่เองก็มักมีตำหนิมักชอบจูจูจิกจิกอยู่ตัวเอง นะมีเม็ดไฟด้านขวาตัวนี้มักชอบจุกจุกแต่
กลับไปจากนี้เผื่อถูกเลข
ไม่ใช่เพื่อละให้ถูกเลยแหละนะเพราะดวงของโงเห้งผู้ใหญ่ให้คุณเข้าใจไหมมาเบิ้งแหละผู้เพิ่นให้
ให้ถูกเลย อืม อืม
เนี่ยเขาเรียกมงคลแต่จะกลับหรือไม่กลับเป็นเรื่องส่วนตัวเองอย่าทายมากก็ทายไป
เพราะว่าบางคนก็อาศัยดวงของคนอื่น
นี่อาศัยดวงปูนะปูเมตตาเข้าใจไหมแต่มาวันนี้เขาเรียกโงเฮงถ้าเดินทางไกลจะสมหวังดังมุ่งมา่ปรารถนาเขาเรียกพระศุกร์เข้า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แสกแต่ที่นี้เองมาตรงกับวันศุกร์วันศุกร์ออกจากบ้านจะมีโชคมีลาภไม่ใช่จะโชคอย่างเดียวนะมีลาภด้วยไปนี่ก็ไปหอบสำรองท่าไปกินลาบอยู่หันขึ้นก็ขายอยู่หันหลังกินให้อิ่ม
เอามีหอนมีหลาบมีก่อยเหรอ
มีลาบมีก้อยอยู่หันละให้ไปกินโลดเขาเรียกสตรอเบอรี่ what yet and for article yet yet สตรอฟอยมอริอัลโฟ at APNT
อืม
ด็อกคือสีมาเด้องวดนี้ด็อกเด้อ
ดอก
ด็อก
ดอกมา
ลูกเด้อถ้าเบิ้งลูกเจ้าสิเก่ง ศัตรูจะปองร้ายกลายเป็นมิตรตกเทวปีนี้ดาวเคราะห์ไม่มีแต่เขาปีจะรู้ให้ระวัดวางโรค ท้องกับปวดหัว ถ้ากินเหล้าปุ๊บอาการจะผิดปกติเด้อบ่เสื้อกระทาเบิงเพราะคนนี้มีครู เขาเรียกว่ามักจะนาจำไว้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วไปให้ระมัดระวังมันจะเกิดอารมณ์ด้วยตนเองเวลาเกิดมาเนี่ยมันตั้งหลักบ่ได้มันมึนมือเลย เพราะคนนี้มีครูมาบังเกิด
หนูเหรอ
มาให้แฟน
อ๋อเขาเป็นผู้ช่วย
นี่แหละเขาเรียกจะเป็นใหญ่เป็นโตมักเป็นคนใส่ของผู้อื่นเด้อเขาจะเอื้นใส่ในอนาคต เขาเรียกเป็นคนมีเมตตาธรรมสุขุมใจเย็นแต่ปีจออย่าเฝ้ากัดง่วหลายจำไว้จะเลิกกันยากชาตินี้ จึงขัดแย้งจังใดก็อยู่น้ำกันนั่นล่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่ให้คุณแก่ตนศัตรูจะปองลาอนาคตเขาจะเป็นผู้นำท้องถิ่น
วันนั้นไม่ให้ทาย
เพราะว่า มันช้าเกินไปมันอันตรายอาจารย์เข้าใจบ่ให้มุเจ้าถือได้อาจารย์ลำบากเด้ มือปืนที่มาเก็บผมเจ้าเถื่อแล้วผมได้ยังเนี่ยนั่งอยู่นี่ว่าเมิดมือเมิดเว้น7 งวดถูกมาเนี่ยไม่มีใครถวายสักบาทหนึ่งเลยปูบอกว่าขันติอดทนนะจนว่า
อืม
พอแต่เพิ่นหยุดพอหยุด7 งวดปุ๊บ เอามึงอย่าไปเรียกเขานะเรียกไม่ได้ถ้าบุญมึงมีคำว่ามึงก็คือคำโบราณของ คนเฒ่าแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ที่นี้มึงอย่าเรียกถึงบุญของมึงเนี่ยพอแต่กูจะเปิดหวยหุ้นได้หวยหุ้นนั่งจะเสียมือละ 30,000 40,000 30,000 มาโอ้ยแต่ก่อนเขาสีออกหมอก็ไม่ว่าได้ปีกอัพเนาะสมัยนั้นเขาโล2 บาท
ครับ
มะลิ2 บาทเขาเม็ดน้อยเนี่ย6 สลึงพอดีได้เงินเมื่อเพิ่นมาถวายผู้นับเงินเนี่ยเพิ่นมานับซื้อๆเพิ่นว่าผมเอาไม่เยอะหรอกวันหนึ่งเนี่ยผมเอาแค่ 3,500 จับว่าเพิ่นเอาเท่าใดทางนี้จับเงินมาได้บึ้งเนึก เขามาถวายเกือบ400,000พอแต่400,000รถคันหนึ่งแค่300,000พอได้เงินปุ๊บขึ้นถวายแล้วว่าได้เงินไปซื้อรถปิกอัพเท่ๆพอลงมาหยุด เงินนี้ไม่ใช่เงินมึง ไม่ใช่กูให้มึงไปซื้อรถนะนู้นไปทำทานเงินตอนนั้นผมไปเฮ็ดบุญเหลือ80,000ขอให้ซื้อถูกซื้อเทียนมา ซื้อมือผมเห็นให้เห็นหน้าดิเห็นป่าเป็นอาจารย์อย่างสี่ผมทำมาหากิน ทีนี้ปีจอคนก็ล่างงวดเนี้ย
อ๋อ
ไม่คือรหัสของเขา
เป็นรหัสของเขารหัสของ
นี่รหัสเขาว่าปีจอมักจะมีโชคมีลาภแต่ปานกลางนิสัยทัศน์เศรษฐีกับเศรษฐาแฟนเกิดปีอะไรล่ะ ข้าสังโฆกราชมหาอำนาจมงคลใจนะมะปะทะนะโมพุทธายะพุทธวยันโตจิติโสเสสานังอรหังกตโยโหติเทวะพระอาทิตย์พระจันทร์พระพานพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์และพระเสาร์จงดับทุกดับโศกดับโรคดับภัยดับเคราะห์เสนียดจัญไรเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ราชเคราะห์หลวงเพราะเดือนหาพระหกตกตนใหม่ฟ้าฝ่างัวส้นอย่าให้มีเพราะเดินตามถนนหนทางอย่าให้มีเกิดเพราะให้มีโชคมีชัยมีทรัพย์มีสินมนุษย์สมบัติบารมีสมบัติจงเกิดมีแก่ท่านทั้งสองทั้งสามนี้ขอเดชะปรมัตถบารมีเดชะด้วยบุญกุศลอดีตชาติร้อยชาติพันชาติถึงชาติปัจจุบันจงเป็นกบะเดชะเป็นปรวาตปัจจัยสุดใสดังแก้วแคล้วจากบวกมารถึงพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการเท่าจักรโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีปกป้องคุ้มครองขอให้เฮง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 รวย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 ด้วยนะโมพุทธายะเปิดขนองจองกอละออไกรแสดงเมียนกีทาจมสดับเมียนกีทาเปิดขนองกีทาเปียออยครูครูกีทาครูจองจมแสดงเมียนสวาหะขอเฮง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 รวยรวยรวย47
47 47ครับผม